สวัสดีครับ พบกันในช่วงของกลางสัปดาห์บ้างนะครับผมเกษตรอินดี้นะครับ ก็วันนี้มีข่าวสารที่จะมาสื่อสารกับพี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอแวงใหญ่นะครับ เกี่ยวกับโครงการประกันรายได้เกษตรกร หรือที่เราชอบเรียกกันว่าเงินส่วนต่างนะครับ แล้วก็เงินค่าเก็บเกี่ยวนะครับ วันนี้ได้รับการสื่อสารมาจากทางธกสของอำเภอแวงใหญ่นะครับ จากที่คลิปก่อนผมบอกว่าเขาจะเริ่มโอนเงินวันที่ 9 ธันวาทั่วประเทศนะครับผม แต่สำหรับวันนี้ได้คุยกับทางธกสของอำเภอแวงใหญ่เราแล้ว ปรากฏว่าของแวงใหญ่เรายังไม่ได้เงิน แต่ยังไม่ต้องตกใจนะครับผม ยังไม่ได้เงินวันที่ 9 แต่ทางธกสบอกว่า แวงใหญ่ของเราจะโอนเงินวันที่ 13 ธันวานี้แน่นอนนะครับผม ฉะนั้นเดี๋ยวยังไงซะเดี๋ยววันที่ 13 เราไปติดตามกันอีกทีนะครับว่าจะได้รับเงินส่วนต่างกันไหมนะครับ หรือว่าใครได้เยอะได้มากได้น้อยเท่าไหร่ แล้วถ้าใครได้แล้วยังไงซะก็ฝากมากดไลค์กดติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับผมเผื่อว่าคลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆอะไรใหม่ๆ อะไรที่น่าสนใจจะได้เอามาให้พี่น้องได้ดูกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตสิ้นสุดการนำเสนอแค่นี้ก่อนเนาะยินดีกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ